สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายได้ยินผมไหมครับ
พี่พี่อายุเท่าไหร่
เมื่อกี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับหนึ่งหนึ่งกับพงได้ไหมครับ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้พี่ชายพูดไว้อะอะไรนะครับ
ไม่ใช่กับพงบอกว่าพี่ ไม่ใช่กับน้องเล่นกับคอมไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับใช่ครับพี่ผมน้องน้องเล่นกับคอมครับพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งได้ไหมเนี่ย
เอาแล้วเราเราเราพี่มีบัตรไหมล่ะครับ
ตับมีครับ
เอางั้นงั้นพี่ add ผมมาเดี๋ยวพี่สร้างผมมาเลยครับ
โอเคโอเค
แม่แม่อะไรครับแม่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 เจ๊ไม่ด้วยแม่แม่
กิมสองสองได้ไหมครับ
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อโอเคโอเค
ผมเล่นไม่เก่งนะครับ
พี่ ก็เฉียว
ผมไม่เคยเล่น
ข้อเดียวข้อเดียวข้อเดียวค่ะ
เขาก็เขาก็เล่นไม่แบ่งนะครับเหมือนกันนะครับ
ผมผม ผมผมคอมได้แค่สองวันเองครับผมเพิ่งซื้อคอมได้สองวันเองครับ
อ๋อ
ครับ
ซื้อมาแค่สองวังเหรอ
ซื้อซื้อมาได้สองวันครับพี่
<coughs> อ๋อ
ครับ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกันนี่หว่า
แล้วพี่พี่พอพี่จะสร้างพี่สร้างเลยครับ
เดี๋ยว ครับครับครับเดี๋ยวครับ พี่จะซ้ำให้เดี๋ยว
เชี่ย เข้ามาท้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ
ท้ากูเฉยเลย เจ็ดแค่มา
แต่ข้อเดียวอ่ะ
ขอมาก็จัดให้
เออเออได้ ที่
มาเอาไอ้เชี่ยแม่งสร้างดูสร้างดิเย็ดเย็ดแม่สร้างเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห กูท้อเลยว่ะดูมันสร้างดิ กูว่าส่วนกูนัดเดียวตายเอา ชาตินี้จะตายไหมน้อ ตายตาย แล้วเลยหัวได้ยังไงอะ แจกไปก่อนอันดับแรกไปก่อน มีแล้ว อะ เอ้า โอ้ยไอ้เหี้ย โดนอัดตัว มันตั้งไอ้บอลไม่ติด อุ้ย เต็มเต็มหน้า เอาว่ะเขาว่าเขาเอาจริงแล้วสู้ไม่ได้แน่เลย ว่าผมเข้าเอาระยะประชิดเลยดีกว่า โอ้ย <laughs> ทำไมมันไม่โดนสักที ทำไมที่โล่งๆมันมีไม่เล่นมา โอ้ย อีกแล้ว โดนตัวตลอด เอาเมาส์หลอน หลอนแล้วหลอนแล้ว โปรบัก เออ สักทีดิ อัดตัวด้วย ไป ดูเกมสุดท้ายอะ คือ snap snap โอ้โห โดนหัวแต่ไม่โดนตัว แต่ไม่ตายด้วยประเด็น มา เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อย สวย เต็มเต็มเน้นเน้น เอาล่ะพี่ขอออกจากห้องหน่อยละกันแต่ไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไรวะไหนวะใครวะชื่อมันชื่ออะไรวะ เอ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้วเจอแล้ว
ออนไลน์เจ็บมาก
โอ้โห
เออ มาแล้วมาแล้ว
มา ใหญ่
เมื่อกี้เล่นไม่เป็นไง
อะไรครับพี่อะไรนะอะไรนะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้บอกว่าเล่นเล่นไม่เป็นไงทำไมอ่ะ
อ๋อผม ผมผมเพิ่งเล่นได้แค่ซื้อคอมมาได้แค่สองวันเองพี่
อ๋อ
ใช่ครับเรา
ย่อนี่ไหวยิ้มหัวเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลย
ผมเล่นไม่เป็นครับผมเล่นไม่เป็นโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผม
ว่าจะได้
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งครับพี่
เอา
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมไปแล้วครับพี่บ๊ายบายครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องน้องเร็วเร็ว
อะไรนะครับ
พี่ เพื่อนพี่บอกว่าเล่นเล่นเล่นกับน้องไง
อะไรนะครับ
ไม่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 ด้วยอ่ะไม่เป็นไร
อะไรนะครับอะไรนะครับพี่
คนนี้บอกว่าเล่นเล่นกับเล่นเล่นกับน้องไง
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ผมไปแล้วครับพี่อย่าลืมอย่าลืมไปหาซื้อตั้งค่านะครับพี่ตั้งค่าดีนะครับอย่าลืมไปหาซื้อด้วยผมไปแล้วบ๊ายบาย
โอเค